สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับกับ estLenRai วันนี้เราจะมาพูดถึงตัวนี้ครับ หูฟังจาก Apple นั่นเองครับ EarPods หรือที่รู้จักกันในนามว่าหูฟัง iPhone นั่นเองครับ เพื่อไม่เป็นการรอช้าครับ เราจะมารีวิวให้เห็นนะครับ นี่ครับ ด้านหลังมันจะเป็นอย่างนี้ครับ มีตัวหนังสือนะครับ แล้วแต่ภาษาเลยนะครับ อ่า หันกลับมา กลับไปที่ด้านซ้ายทางซ้ายนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรายละเอียด ประเภทผู้ผลิตและนำเข้า โอเคครับ หันกลับมาและไปทางด้านขวากันบ้างครับ ตรงนี้ก็จะมีบอกว่ารีโมทและไมค์ครับ รองรับ iPhone รุ่นปัจจุบัน iPad iPod Nano iPod Classic iPod Touch รีโมทอาจไม่ทำงานสำหรับบางตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถติดต่อหรือรับบริการการช่วยเหลือได้นะครับ เอาล่ะครับ ก็ถึงเวลาที่เราจะมาเปิดกล่องกันแล้วนะครับ หันกลับไปด้านหลังอีกทีครับ ตรงนี้ครับเห็นตัวสีเขียวๆไหมครับ ตรงนี้แหละครับ ที่เราจะสามารถเปิดกล่องด้วยมือเปล่าของเราได้นะครับ โดยไม่ต้องใช้มีดหรืออะไรเลย เรียบร้อยครับ อ่า เราจะลองดึงขึ้นมานะครับ โอเค เดี๋ยวกลับไปข้างหน้าก่อนนะครับ นี่ ดึงขึ้นมา ง่ายๆอย่างนี้นะครับ เราก็จะเห็นตัวอุปกรณ์แล้วครับ นั่นก็คือตัวหูฟังของเรานั่นเองครับ ข้างในกล่องไม่มีอะไรอีกแล้วนะครับ นี่ โอเค เดี๋ยวจะไม่ตัดนะ จะให้ดูไปทีละอย่างว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ นี่เริ่มต้นด้วยที่เห็นหน้านี้ก็จะเป็นหูฟังนะครับ ออกมาก็จะมีตัวชุดนะครับ แยกออกเป็นสองชุดนะครับดึงขึ้นมาจะมีสองชุด ก็จะมีตัวหูฟังแล้วก็ตัวเอกสารนั่นเองครับ อ๋อ ค่อนข้างแน่นนะ รู้สึกจะมีสองชุดนะครับสำหรับเอกสารสองฉบับนะครับ ออกยังไงวะอ้าวโอเค โอเคครับ ก็ตัวนี้ก็น่าจะเป็น โอเค มีสองจริงๆด้วยครับ ก็จะมีส่วนของที่เป็นคู่มือแล้วก็การรับประกันนะครับ เอกสารการรับประกันนั่นเองนะครับ อืม โอเค มาดูที่เอกสารการรับประกันกันต่อครับ ก็รับประกันหนึ่งปีนะครับ ก็จะมีบอก บอกว่าเงื่อนไขการรับประกันเป็นยังไงบ้างครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นคู่มือ ก็มีการใช้งานรีโมทต้องกดแบบไหน กดกี่ครั้ง กดค้าง กดแช่ รับเป็นแบบไหนนั่นเองนะครับ เนี่ยครับ ปึ๊บ ประมาณนี้ นี่ครับ การควบคุมเสียงนะครับ การเล่น การเล่นเสียงเป็นต้นนะครับ การจะเก็บไฟฟ้าระวังการคำก็จะมีคำเตือนระวัง ไฟฟ้าสถิตอะไรอย่างนี้เป็นต้นครับ โอเค ได้เวลาที่เราจะมาดูตัวนี้กันแล้วครับ ตัวหูฟังของเราครับ ก็ มันถูกห่อด้วยกระดาษเอ๊ะไอตัวนี้มันน่าจะเป็น ชิ้นส่วนอะไรสักอย่างโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยก็ มันจะเป็นแพ็กเกจเป็นกระดาษที่ห่อ ห่อติดติดติดกาวสองหน้าไว้นั่นเองครับ ก็ โอเคนี่ครับ ทางด้าน เราน่าจะต้องแกะด้าน ด้านบนออกก่อนนะ ค่อนข้างเหนียวนิดนึงนะครับ แต่ว่า ช้าช้าช้าๆบ้างก็ดีครับ จะว่าไปคงขาดยาก เป็นกระดาษที่แข็งแรงอยู่นะ โอเค อ๋อ ได้มาแล้ว อ๋อ ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ คุณผู้ชมดูครับ ด้านหลังที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้ที่มันเป็นปมมานะ ก็จะเป็น แจ็คหูฟังนั่นเองนะครับ โอเค เริ่มเอาสายออกก่อนนะครับ เราจะต้องเอาสายออกก่อน เดี๋ยวตัวหูฟังเอาไว้ที่หลัง เพราะว่าถ้าเอาหูฟังออกก่อนเราก็ต้องมาแกะนี่อีกทีซึ่งมันจะเป็นอันตราย อ๋อ ก็ ให้สองข้างออกไปก่อนนะฮะ อือหือ ก็แน่นเหมือนกันนะ แน่นนะ โอเค ตอนนี้ก็ ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้สายหูฟังมา ตรงนี้ เอ่อ น่าจะดันออกไปนะ น่าจะดันปกติ อ่า ขึ้นมาแล้วครับ เรียบร้อย โอเค จากนั้นตัวหูฟังก็น่าจะดันออกไปใช่ไหมครับ ดัน ดันออกจากเบ้านะครับ เนี่ยครับ อย่างง่ายดายครับ ชึบ อ่า ค่อยๆ ระวังนะครับ ระวังมันกระแทก หูฟังมันมีตัว driver นะครับ ถ้า driver กระแทกก็จบไป โอเคครับ ก็มาเริ่มกันเลย ที่อันดับแรกในการรีวิวของตัวหูฟังนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของแจ็ค ผมว่าตรงนี้มันค่อนข้างลื่นนิดนึงนะครับ โอเค ส่วนต่อมาก็จะเป็นตัว รีโมทเนาะ อ่า เนี่ยครับ รีโมทครับ สังเกตว่าของแท้หรือว่าของที่มาจาก Apple แท้เลยเนี่ย เนี่ยครับ ดูหูฟัง iPhone เนี่ย เวลากดมันจะเสียงเบามาก มันมีเสียงอยู่นะ แต่มันจะเป็นเราจะสัมผัสได้ถึงตึ๊ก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  ลองฟังดูครับ แต่ว่ามันจะเบามาก ลองเอามาทางขวาหน่อยนะ ฟังดูครับ เนี่ยครับ ซึ่งมันจะเบามากนะต้องฟังดีๆถึงจะได้ยินนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ลองดูนะครับ ลองเปรียบเทียบกันดู อันดับต่อมาก็จะเป็นตัวของหูฟังนี่แหละ มันจะมีรูทั้งหมดสามรูนะ ด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นรูเนี่ยครับ ถ้าเราเอามือปิดไว้นะครับ ตอนเราเปิดเพลงนะครับ มันจะไม่ได้ยินเสียงต่ำหรือว่าเสียงเบสนั่นเองครับ ซึ่งมันจะหายไปเลยเสียง เพราะว่าตรงนี้มันเอาไว้เป็นปล้องคล้ายๆปล้อง การเสียงทุ้มครับ มันก็จะเป็นเสียงต่ำครับ ก็ต่อมาที่สังเกตได้อีกทีนึงก็จะเป็นเรื่องของเนี่ยครับ เราส่องเข้าไปครับจะก็จะเห็นลำโพงหรือว่า driver ครับเนี่ย เห็นไหมครับ เป็น ครับ ตามนี้เลยครับ เนี่ยครับ จะมีรูบน แล้วก็รูข้างล่างสองรูนะครับ เอาไว้เป็นช่องอากาศในการทำเสียง ต่ำนั่นเอง นะครับ โอเค อันดับต่อมาสุดท้ายแล้วก็คือเรื่องของเนี่ยครับ มันจะมีตัวรูดครับ ตัวรูดก็คือเป็นตัวปรับนะครับ ปรับระยะห่างของสาย หูฟังซ้ายขวานะครับ ถ้าเราปรับ ขึ้นไปมันก็จะบีบแคบลงครับ ซึ่งว่าให้เราสะดวกมากขึ้นนั่นเองนะครับ เอาละครับ เป็นยังไงบ้างครับ ถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถที่จะคอมเมนต์หรือว่าแสดงความคิดเห็นด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ ส่วนถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกกำลังใจไว้ในที่นี้ด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ